เหรียญเสด็จนิวัติพระนคร รุ่นนี้จะทำออกมาสองแบบนะครับ แบบธรรมดากับแบบมีหูห่วง รุ่นนี้ที่ผมนำมาโชว์ก็แบบมีหูนะครับ แต่น่าเสียดายที่เจ้าของไปตัดหูมานะครับ ก็เลยกลายเป็นเหรียญธรรมดา คือผลิตออกมาประมาณสี่ล้านเหรียญ ในวาระช่วงนั้นที่ผลิตเป็นการผลิตเป็นที่ระลึกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับสมเด็จพระราชินีนาถสิริกิติ์นะครับทรงเสด็จเยือนประเทศฝั่ง ทรงเสด็จเยือนประเทศทางฝั่งยุโรปนะครับ และเสด็จกลับได้อย่างปลอดภัยคำว่าเสด็จนิวัติพระนครก็คือเสด็จกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ผมเคยทำคลิปแล้วลองไปย้อนดูได้นะครับ ส่วนวันนี้ที่ผมจะมาบอกก็คือ ถ้าใครมีแบบมีหูห่วงแบบตัวอย่างที่ผมวงสีแดงไว้นะครับ อย่าไปตัดหูเหมือนเจ้าของคนนี้นะครับ จะราคาจะตกเลยนะครับ และที่สำคัญเขาล้างด้วยนะครับนำไปล้างทำให้เป็นเหรียญใหม่ มันเลยก็เลยขาดความมีเสน่ห์ไป ถ้าไม่ล้างนะครับ ก็จะเป็นเหรียญแบบประมาณนี้ครับ ก็คือไม่ล้างนะครับ จะมีความ จะมีเสน่ห์แล้วก็ความเก่าของเหรียญ ราคาจะดีกว่าแบบที่ล้างแล้วแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ไปตัดหูมาน่าเสียดายมาก ถ้าไม่ตัดหูนี่ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ส่วนพอตัดหูแบบนี้ก็เหลือประมาณ แปดสิบ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญพวกเหรียญเก่าๆ เหรียญกระสาบเก่าๆแบบนี้ ก็พยายามอย่าไปล้างนะครับ พอเพื่อนๆนำไปปล่อยที่ร้านราคาจะตกทันที ใครมีเหรียญแบบนี้แล้วก็มีหูห่วง แต่ต้องเป็นห่วงเชื่อมโบราณนะครับ มันจะมีวงเดือนอยู่ด้านหลัง มันจะมีวงเดือนอยู่ด้านหลัง แล้วก็ต้องเชื่อมแบบโบราณไม่ได้เชื่อมสมัยใหม่นะครับ ส่งมาประเมินราคาได้ผมรับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาไม่มีหูห่วงไม่ต้องส่งมานะครับ ขอบคุณครับ ใครดูคลิปนี้ถ้าเกิดได้ประโยชน์หรือชอบผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวผมนำมาลงใหม่ให้นะครับ สวัสดีครับ